สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพิเศษนิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอมกัน ซึ่งเป็นน้ำหอมที่ช่วงนี้น้ำหยิบมาใช้บ่อยมาก นั่นก็คือน้ำหอมของ JAPARA นั่นเอง วันนี้น้ำก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยเขามีความแตกต่างกันยังไง เพื่อเพื่อนๆจะได้เลือกใช้ให้ถูกหรือว่าเลือกซื้อให้เหมาะกับตัวเองนะคะ นอกจากจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้ว คุณสมบัติโดดเด่นอย่างหนึ่งเลยของเขาก็คือความติดทนนาน เนื่องจากเนื้อน้ำหอมของเขาเนี่ยเป็นเนื้อ oil เข้มข้น ซึ่งมันจะไม่ใช่แบบฉีดแบบน้ำหอมทั่วไปที่เราต้องฉีดไปทั้งตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้แค่แบบแตะนิดนึงแล้วก็ไปตรงชีพจรจุดต่างๆ ความหอมเนี่ยจะอยู่คงทนถึง สิบสอง ชั่วโมง สำหรับกลิ่นแรกที่น้ำเลือกหยิบมาให้ดูกันนะคะ ก็เป็นกลิ่นของ Isis จะเห็นว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยข้างแพคเกจจิ้งตัวกล่องเขาเนี่ยจะมีความเป็นสีดำสีทอง แต่จะบอกเลยว่ากลิ่นข้างในเขาเนี่ยหวานมากๆ กลิ่นแบบผู้หญิงผู้หญิงแบบวันไหนที่เราแต่งหน้าหวานๆ หรือว่าอยากรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงเนี่ย เราว่ากลิ่นเนี่ยโอเคมากๆ เพราะว่ารู้สึกแบบหอมๆ เย็นๆ หอมอ่อนๆ ไม่ใช่แบบหอมรุนแรงแบบน้ำหอมทั่วไปนะคะ เหมาะสำหรับที่เราจะแบบไปงานพิเศษไปเดทหรืออะไรเงี้ย เราว่ากลิ่นเนี่ยโอเค เป็นผู้หญิงแล้วก็ดึงเสน่ห์ในตัวเราออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะคะกลิ่นนี้ ต่อไปนะคะก็คือกลิ่น Secret of Desert หรือความลับแห่งทะเลทรายนั่นเอง จะดูว่าตัวกล่องเขาเนี่ยก็มีความแบบเออร้อนแรง จะต่างจากเมื่อกี้เพราะว่าจะใช้สีโทนอบอุ่นนะคะ ขวดของเขาเนี่ยดีไซน์ให้ออกมาแบบโหหรูหรามากๆ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบ Active Fresh Active ให้เรารู้สึกแบบเอ่อมีความมั่นใจมากขึ้น เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะแบบกิจกรรมกลางแจ้งที่แบบถ้าเราใช้น้ำหอมปกติเนี่ยน้ำหอมก็จะแบบหายไปกับเหงื่อเราใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยไม่หายเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถทำกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีเหงื่อหรือมลภาวะมาแต่กลิ่นเนี่ยเอาอยู่มากๆสำหรับสาวๆที่ชอบทำกิจกรรม เพราะว่ามันจะช่วยให้เรารู้สึก refresh ระหว่างวันแบบ fresh active มากๆ ก็ถ้าใครที่ชอบทำกิจกรรม หรือว่าวันไหนที่ต้องออกไปทำกิจกรรมเจอกิจกรรมเยอะๆเนี่ยนำว่ากลิ่นเนี้ยโอเค กลิ่นต่อไปนะคะ เราว่าดูจากแพคเกจจิ้งก็รู้แล้วว่าจะต้องเป็นกลิ่นที่แบบมีความเป็นผู้หญิงมากๆ เพราะว่าใช่แล้วค่ะ พอเปิดเข้าไปข้างในปุ๊บรูปทรงขวดเป็นแบบรูปหัวใจที่แบบทำให้รู้สึกถึงความแบบเออนุ่มนวลอะไรเงี้ย เราว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะสำหรับกลิ่นเหมาะสำหรับผู้หญิงที่เป็นแบบผู้หญิงหวานๆเหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีความขี้เล่นซุกซนใกล้แล้วได้กลิ่นเนี้ยจะต้องแบบหาแน่นอนว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบ หวานๆ กลิ่นหอมๆ ของขนมของดอกไม้ผสมกัน กลิ่นเนี่ยนะว่าหยิบไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ากลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นสุดท้ายนะคะ เราจะบอกว่ากลิ่นนี้เหมาะสำหรับสาวๆ ที่แบบกำลังจะหาน้ำหอมเพื่อที่จะไปงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปงานแบบออกจะหรูนิดนึง เพราะว่ากลิ่นเนี้ยพอใช้ไปแล้วรู้สึกถึงความหรูหราขึ้นมา มีความแพงอยู่ในตัวแบบออร่าออกมาเลยอะไรอย่างงี้ เพราะว่าพอได้กลิ่นแล้วเนี่ยเรารู้สึกถึงความหรูหราแบบมีความเป็นผู้หญิงหวานๆ แต่มีความหรูหราซ่อนอยู่ ไม่ว่าหลายๆครั้งที่ไปออกงานเราก็จะหยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น เราก็เสริมเสน่ห์ข้างในเราด้วย เชื่อว่านอกจาก makeup ที่เราใช้แล้วก็การแต่งตัวของเราเนี่ยกลิ่นก็จะช่วยดึงเสน่ห์ทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยดูมีเสน่ห์ขึ้นเยอะมากๆนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้ำหอมทั้งสี่กลิ่นของ JAPARA ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบกลิ่นไหนกันบ้างแต่สำหรับน้ำแล้วเอาจริงๆเลือกไม่ถูกเพราะว่าแต่ละกลิ่นน่ะเขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเราสามารถเลือกนำมาหยิบใช้ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานี้ก็ลาไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆก็คงได้ประโยชน์จากคลิปรีวิวน้ำหอมในวันนี้ก็กลับมาเจอกันใหม่ใน How to แล้วก็รีวิวต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย